ยังอยู่ในบทที่1นะฮะเรื่องของจริยธรรมและบรรทัดฐานทางจริยธรรมนะครับก็หน่วยที่2นะฮะจริยธรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของ Toxic People กันต่อนะครับซึ่งก็เป็นคลิปสุดท้ายของเนื้อหานี้แล้วนะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเรื่องของ Toxic People คนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษนี่เป็นยังไงนะฮะคราวนี้เราจะหลีกเลี่ยงเขาได้อย่างไรนะครับเราได้เห็นวิธีการหลีกเลี่ยงเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันดูนะครับว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงความดราม่านะฮะจากคนที่เป็น Toxic People อย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะฮะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่ามีใครที่มีแนวโน้มที่จะเริ่มสร้างเรื่องดราม่าเนี่ยนะครับลองพิจารณาดูว่าการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับพวกเขาเหล่านั้นบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันคุ้มค่ากันหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นการดีนะฮะ ถ้าเกิดการหลีกเลี่ยงการขอเป็นเพื่อนหรือว่าแสดงความคิดเห็นกับโพสต์ของเขาเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไปก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะได้ไม่รับรู้ว่ามันมีตัวตนของเราเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะมาล้ำเส้นเราได้ต่อไปนะครับสองครับ เราตอบกลับด้วยความสุภาพนะฮะ ถ้าพวกที่เป็น toxic people เนี่ยพยายามที่จะก่อปัญหาให้กับเรา เราอย่าพยายามเติมเชื้อเข้าไปครับ ให้ตอบกลับคำวิจารณ์หรือว่าข้อขัดแย้งนั้นๆเนี่ยนะครับด้วยการพูดอย่างเป็นกลางหรือว่าพูดในเชิงบวกนะฮะ ถ้าเราปฏิเสธที่จะเล่นเกมของเขาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยคนนี้ไม่เล่นด้วยกับเขาหรือว่าการที่เขาทำอะไรกับเราเนี่ยไม่ได้ผลนะเขาก็จะหันไปทำกับคนอื่นแทนนะฮะ เคยเจอป้าข้างบ้านไหมครับถ้าเกิดมีป้าข้างบ้านเนี่ยมาโพสต์นะฮะบอกว่าเนี่ยลูกของเธอเนี่ยลูกของเขาเนี่ยฉลาดกว่าลูกเรานะฮะเราอาจจะไม่รู้สึกดีนะเนี่ยโอ้โหลูกป้าเนี่ยเก่งอย่างงู้นอย่างนี้เราเนี่ยเป็นยังไงนะ เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ครับตอบกลับไปเลยครับไม่ต้องไปเล่นเกมกับเขาครับลูกป้าก็เก่งเนาะโอเคจบแค่นี้พอดีดีดียอมไปเลยนะฮะไม่ ในใจเราอาจจะไม่ยอมก็ได้ในใจเราอาจจะไม่พอใจไม่เป็นไรครับแต่เราหลีกเลี่ยงนะฮะตอบกลับด้วยความสุภาพแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาต่อนะครับ เราไม่ต้องไปตรวจสอบไม่ต้องไปยืนยันนะครับไม่ต้องไปเช็คเลยครับว่าใครเนี่ยที่เป็น toxic people บ้างนะฮะเพราะว่าอะไรครับเราไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มอัตราให้กับใครนะครับด้วยการทำให้เราเนี่ยดูแย่เกินไปหรือว่าเข้าไปพัวพันกับข้อขัดแย้งของคนอื่นนะฮะถ้าเราไม่ชอบการสนทนาหรือว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นๆไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับที่เราไม่ชอบนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเกิดมีใครมากดดันให้เราเห็นด้วยกับเขานะครับเราต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะครับ เราไม่เห็นด้วยก็คือเราไม่เห็นด้วยเราก็แสดงความไม่เห็นด้วยได้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เขาไม่พอใจแต่เขาก็จะไม่มายุ่งกับเราอีกในอนาคตนะถ้าเกิดเขาหาพวกแล้วเราไม่เป็นพวกให้เขาได้เนี่ยนะครับต่อไปเขาก็จะไม่มายุ่งกับเราอีกนะเราอาจจะ ตอบกลับกับคนที่ชอบพูดอะไรซ้ำๆซากๆบ่นอะไรอยู่นั่นเองนะฮะเราบอกว่า แล้วจะทำยังไงล่ะลองคิดดูซิว่าคุณจะทำยังไงเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้นะครับหรือว่า ใครก็ตามนะถ้าพยายามที่จะดึงเราเข้าไปสู่เรื่องดราม่าที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะเราสามารถพูดตอบกันไปเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่อยากยุ่งกับเรื่องแบบนี้นะเราสามารถทำได้ครับเพราะว่านั่นคือตัวเราเราต้อง save ตัวเองนะครับ4ครับหลีกเลี่ยงการเริ่มสนทนากับพวก Toxic People นะครับไม่ควรเริ่มต้นคุยกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะยกเว้นมันต้องจำเป็นต้องทำนะแต่ถ้าจำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดเขามาคุยกับเราเราก็ตอบกลับอย่างสุภาพแล้วก็กระชับนะไม่เล่นเกมกับเขาไม่ยืดเยื้อนะครับไม่ถามคำถามเพิ่มเติมไม่ขยายบทสนทนานะฮะไม่ถามโดยที่ไม่จำเป็นแล้วก็จบนะจบการสนทนาให้ชัดเจนนะครับเราสามารถส่งสัญญาณได้นะครับว่าเราไม่อยากคุยต่อแล้วนะเช่นโอเคเฮ้ยแค่นี้ก่อนนะพอละเดี๋ยวไปทำธุระก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับวิธีการแบบนี้มันมีประโยชน์ก็จริงครับแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีบางสถานการณ์ที่เราต้องพิจารณาเป็นพิเศษเราจำเป็นต้องคุยกับคนเหล่านี้เช่นมันเป็นเพื่อนเก่าเราเป็นเพื่อนที่เราคบหากันมานานนะฮะแล้วเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เขาไม่ได้เป็น Toxic People มาตั้งแต่แรกอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขาจนทำให้เขากลายเป็นพวก Toxic People ถ้าเป็นแบบนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเปิดใจพูดคุยครับเราอาจจะต้องยอมคุยเขานะฮะเพื่อให้รู้ว่าไอ้พฤติกรรมที่เป็นพิษเนี่ยมันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรายังไงนะครับความเป็นเพื่อนที่สร้างกันมานานเป็น10ปีเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะมามีปัญหากันนะครับเราบอกเราไม่โอเคอันนี้ต้องคุยกันต้องหารือกันนะครับเพื่อช่วยเขาด้วยช่วยเราเองด้วยนะครับพึงระลึกไว้เสมอนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านบวกหรือด้านลบก็ตามและเราก็ต้องสังเกตอารมณ์เขาด้วยนะครับการที่เราเข้าถึงผู้ที่มีพฤติกรรมเป็นพิษเนี่ยด้วยความเข้าใจแล้วก็เต็มใจที่จะแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะค้นพบวิธีหยุดพฤติกรรมเป็นพิษของพวกเขาเหล่านั้นได้โดยที่เราจะไม่สูญเสียมิตรภาพนะครับการอยู่ให้ห่างจากบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นพิษต่อคนรอบข้างเนี่ยนะครับเราจะ detect ตรงนี้ได้อย่างไรครับอันดับแรกครับระบุตัวตนให้ได้นะครับว่าเพื่อนคนไหนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับลองเช็คดูนะครับว่าในเพื่อนดาเพื่อนๆของเราใน Account ในโซเชียลมีเดียต่างๆใน Facebook ใน Twitter หรือ X เนี่ยนะครับใน TikTok อะไรก็ตามนะครับลองเช็คดูครับอาจจะเป็นปีละครั้ง2ครั้งหรือแล้วแต่เราสะดวกก็ได้แล้วลองดูซิว่า เราเห็นแต่ละคนเนี่ยเรารู้สึกอย่างไร เราดีใจไหมที่คนเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของเรามาเป็นเพื่อนเรามากดไลค์กดคอมเมนต์เรามาเม้นอะไรบางอย่างเวลาเราโพสต์อะไรบางอย่างไป เรารู้สึกอย่างไงกับเขานะฮะเรายังโอเคอยู่ไหมที่มีคนเหล่านี้มาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเรากังวลนะจากการได้รับ feedback จากคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์หรือว่าการคอมเมนต์อะไรก็ตามหรือว่ามีใครบางคนที่มักจะทะเลาะกับเราในพื้นที่ออนไลน์บ่อยๆนะคนพวกนี้ detect ได้เบื้องต้นเลยครับว่าเขาน่าจะเป็น toxic people นะครับถ้าเจอแล้วทำไงครับวิธีการเริ่มจากเบาไปหาหนักเนาะนะครับ เลิกติดตามก่อนครับเลิกติดตามปกติแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้เขาจะมีวิธีการที่ละมุนละม่อมมากขึ้นเนาะก่อนที่เราจะบล็อกเนี่ยเราสามารถที่จะเลิกติดตามหรือว่า unfollow ได้นะครับก็คือพอเลิกติดตามเนี่ยเรายังเป็นเพื่อนเขาอยู่นะเขาก็จะเห็นว่าในรายชื่อเพื่อนของเราเนี่ยก็ยังมีเราอยู่นะในรายชื่อเพื่อนของเขานะครับแต่ว่าเราก็จะไม่เห็นโพสต์ของเขาอีกต่อไปใครที่ชอบ เพ้อชอบระบายชอบโพสต์เรื่อง down ๆในพื้นที่ของตัวเองใน feed ของตัวเองเนี่ยนะครับแล้วมันมาขึ้นของเราด้วยเราไม่อยากเห็นทำไงแต่เราไม่อยากเสียเพื่อนเนาะก็ unfollow ไปครับนะยกเลิกการติดตามไปซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้จะออกแบบมาเพื่อไม่ให้เจ้าตัวเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ย unfollow เขาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสามารถทำได้นะครับต่อมาครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันตึงมากจริงๆนะ unfollow ไปแล้วนะครับเขายังสามารถคุกคามเราได้ยังส่ง DM ส่งแชทมาหาเรานะฮะถึงเวลาที่จะต้องตัดความสัมพันธ์แล้วครับทำยังไงครับ unfriend นะครับง่ายๆเลย unfriend นะครับบล็อกเขาไปเลยครับ unfriend นะฮะถ้าเราไม่อยากที่จะเห็นโพสต์หรือว่าไม่อยากรับความคิดเห็นของเขาอีกต่อไปนะครับแพลตฟอร์มอื่นๆก็เหมือนกันครับถ้าเกิดสมมุติว่าการ unfriend เนี่ยนะครับมันก็จะใช้คำหลากหลายเนาะ unfriend บ้าง un อะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับการยกเลิกการเป็นเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะหยุดการเห็นโพสต์ของพวกเขาเหล่านั้น ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่นะครับไม่ต้องเป็นต้องหาเหตุผลมาอธิบายตัวเองนะฮะว่าการที่เราเลิกเป็นเพื่อนกับใครสักคนเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรก็ตามเพราะว่า มันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการที่เราจะปลีกตัวออกจากพวก toxic people พวกนี้นะครับ ทีนี้พอออกมาแล้วทำยังไงครับเราต้องไปหาโลกใหม่ของเราครับไปหาที่ที่เหมาะกับเรา อยู่กับกลุ่มคนที่มีพลังงานบวกนะครับแทนที่เราจะอยู่กับคนหรือว่าคิดถึงพวกคนที่มันมีพฤติกรรมในเชิงลบเนี่ยนะครับต้องลองมองหาเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวที่เขาสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพในชีวิตของเราได้นะครับ ลองดูนะฮะเมื่อเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีพลังบวกงานบวกนะทั้งในอินเทอร์เน็ตและก็ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะทำให้ผลกระทบจากคนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับควรจะเคารพแล้วก็ให้ขอบเขตความเป็นส่วนตัวของทุกคนนะครับคนที่มีพลังงานบวกเนี่ยเขาก็จะไม่มาคุกคามเราไม่มาสร้างพฤติกรรมแย่ๆให้เราไม่มาส่งพลังงานลบให้เรานะครับและก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ในแง่บวกกับเรานะครับคุยกับเราดีๆนะครับคุยกับเราที่เราทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้มันยังสวยงามนะไม่ใช่มีแต่คนแย่ๆเสมอไปนะครับ เราสามารถพูดคุยกันในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกดีได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเข้ากลุ่มแล้วนะฮะเราพบว่า ไม่มีใครเนี่ยที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ในแง่บวกกับเราได้หรือว่าทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่าพวกเขาเป็น toxic people นะครับคุณอย่าเพิ่งไปตีความว่าอะไรที่มันไม่เข้าทางกับเราเนี่ยมันจะเป็น toxic people ทั้งหมดมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้มันอาจจะเป็นแค่ กลุ่มนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรา อาจจะไม่ใช่กลุ่มที่เราอยากจะมีส่วนร่วมด้วยจริงๆนะฮะใน Facebook ก็ได้ยกตัวอย่างนะ Facebook เนี่ยมี community เยอะมากนะมีกลุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเราลองสำรวจความสนใจของเราดูก็ได้นะครับเราชอบอะไรเราชอบสนใจเรื่องเกี่ยวกับเขาเนี่ยนะครับของกลุ่มนี้เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาแล้วลองดูก่อนว่าเราโอเคไหมสิ่งที่เขาคุยกันสิ่งที่เขาสนทนากันมันทำให้เรารู้สึกเชิงบวกไหมทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไหมถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งเหล่านี้จริงๆเราอาจจะไม่ได้รู้สึกในทางบวกกับสิ่งเหล่านี้จริงๆซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็น toxic people นะครับเราก็แค่ move ออกจากกลุ่มนั้นไปหาความสนใจอื่นๆต่อไปไปหากลุ่มที่มีพลังงานเชิงบวกกลุ่มอื่นๆต่อไปแทนนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับในเรื่องของ Toxic People ก็คงประมาณนี้นะครับก็ขอให้ติดตามนะฮะแล้วก็ดูตัวเองด้วยแล้วก็ระวังอย่าไปสร้างพฤติกรรมเป็นพิษให้กับคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในหัวข้อของ Toxic People ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ